เอาดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับสำหรับ เอฟ ซี Power ในชุดสีน้ำเงินครับเจอกับทางด้านวรจักรโรเวอร์ในเอียมสีฟ้าวันนี้เสื้อผู้เล่นก็อาจจะไม่ค่อยพร้อมเพรียงเท่าไหร่ครับ ตัวผู้เล่นก็มามีผู้เล่นโดนแบนด้วยครับ ในเกมที่แล้วนี่โดนใบแดงไปคนหนึ่งครับเอาจังหวะนี้จะลุยอย่างไปได้ครับ วันนี้ต้องบอกว่าแหมลงคู่เลยครับจัดกับจี๊ดครับโอ้โหจังหวะนี้ สะกิดกันนิดนึงยังเล่นต่อได้ครับ โอ้โหชิปมานี่ไม่ได้ดูส่วนสูงเพื่อนเลยครับ เอ้าแล้วจังหวะนี้หลบมาเอ้าโอ้โหไม่ได้ครับ จังหวะสุดท้ายครับ เอาแล้วเป็น corner kick ทางด้านขวาครับ เอฟ ซี Power ครับ เคาะเล่นสั้นมาเกียรติ แล้วยัดลูกนี้แหมไม่ผ่านครับแต่ทิ้งออกมาได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาครับสำหรับ เอฟ ซี Power ผมทุ่มออกเบิร์ดครับทุ่มไกลมาอ้าวแล้วลูกนี้ จังหวะนี้ฟาวไปแล้วครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวแบบนี้ก็ เป็น ฟรีคิกแล้วครับ เล่นเร็วเลยครับบอลตรงจุดแล้วก็ ตั้งเล่นเร็วได้ทันทีครับในแดนตัวเองเปิดคอร์สมาสวยแล้วโอ้โหเราดูเอาตบแล้วแม่จังหวะสองยังเข้าซองครับ ไหลทางขวาครับเบิร์ดวันนี้สตาร์ทมาเป็นแบ็คขวาตัวจริงเลยครับหลายๆเกมช่วงหลังนี้ต้องบอกว่าโดน drop เป็นตัวสำรองก่อนครับ โอ้โหแล้วดูครับ โดนกระแทกจากด้านหลังก่อนเลยครับลนครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ ให้ย้อนกลับมาพี่มัดเปิดยัดลูกนี้แม่บอลสุดท้ายไปคนละทางกับเพื่อนแล้วตูสวนกลับครับเบิร์ดติดแบ็กจอมบุกเลยครับ ให้ข้างหน้า โอ้โหจี๊ดไม่ผ่านครับ เตะทิ้งออกมาติดแล้วเบิร์ดโอ้โหวางด้วยขวาลูกนี้บอลผ่านหน้าเสาประตูไปครับ โกคิกเล่นสั้นครับพี่มัด เปิดขนาดเส้นมายังได้ครับเบอร์จากโรเวอร์ เอาแล้วโหลดเยอะแม่คราวนี้ไป เรียกว่าไปใช้มือดันนิดนึงครับ ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับจังหวะก็เรียกว่าก่อนหน้านี้เคยโดนทำฟาวล์แบบนี้มารอบหนึ่งครับ จี๊ดขึ้นมาจี๊ด เบิร์ดย้อนกลับมาแล้วยิงด้วยซ้ายไม่ผ่านแล้วโดนสวนครับเบิร์ดจากโรเวอร์เอ้าพี่มัด พี่ออสเปิดโอ้โหข้างหน้าเลย รูปร่างนี่ต้องบอกว่าสรีระเสียเปรียบทางด้านเซนเตอร์ฮาล์ฟของ เอฟ ซี Power ครับตอนนี้เซนเตอร์ฮาล์ฟใช้ทางด้านคุณบีครับ ยืนเป็นปราการหลังตัวสุดท้ายครับ จัดให้จี๊ดลูกนี้แหมทะลุช่องไม่ผ่านเอาไปได้ครับจัด คม ให้แล้วจังหวะจะตามไปเล่นต่อโดนเตะทิ้งก่อนครับจังหวะนี้โอ้โหเล่นยากครับ วันนี้ใช้สามประสานเหมือนเดิมครับสำหรับ เอฟ ซี Power เกมที่แล้วก็ใช้สามประสานแบบนี้ครับตัดจีแล้วก็ทางด้านเกียรติครับแต่ว่า เหมือนเล่นแล้วไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ครับสามคนนี้ โอ้ยแล้วลูกนี้ยังไงก็ฟาวล์ครับโอ้โหเตะนี่ไม่โดนบอลเลยครับ สะกิดเข้าไปที่ขาเต็มๆครับเอาแล้วมาดูครับฟรีคิกจังหวะนี้นอกกรอบเขตโทษครับ เบิร์ดนี่เดินมาขอหรือเปล่าครับแม่ผู้เล่นหมายเลขแปดกับแบ็คขวา ได้ฟรีคิกทางด้านซ้ายนี่เดินมาขอเลยครับเพราะว่าเหลี่ยมแบบนี้เท้าขวามุมจะกว้างกว่าครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกระยะอันตรายครับ โอ้โหมุมทางด้านขวามือนี่เปิดกว้างทีเดียวครับ เบิร์ดวิ่งมาไหลครับแล้วยิงโอ้โหไปเข้าด้านข้างตะข่ายครับ นี่หล่อครับสำหรับ เอฟ ซี Power ครับจังหวะนี้มีลูกสูตรครับแต่ว่า มันไม่ประสบความสำเร็จครับ แล้วโอ้โหนี่กระเด็นออกไปนอกสนามเลยครับ เอาแล้วมาดูครับคอร์เนอร์คิกกันด้านซ้ายครับของบริษัทโรเวอร์ครับครั้งแรกของเกมนี้ครับ เปิดครอสไปเสาสองแหมยังโป่งทิ้งได้ครับ ยังได้เป็นเตะมุมครับอีกครั้งหนึ่งทางด้านขวาครับ โยกมาแล้วเน่งเน่งโอ้โหมงแล้วปัดทิ้ง ดูครับโอ้โหนี่แกปัดเรียกว่าเสาโตเคลื่อนเลยครับ นี่แก ดูต้องบอกว่าดูซูบาสะมาหรือเปล่าครับบอลไม่ปัดก็ไปปัดเสาให้เสามาโดนบอลออกครับโอ้โหธรรมดาที่ไหนครับแหมแกเหลือกินเลยเลยครับแล้วมงอีกทีเอาไปใช้หลังตกเอายิงแล้วไม่ตรงกรอบครับ พี่มัดยิงไม่ตรงอีกโอ้โหดูครับแหมตายิ่งเจ็บๆอยู่ครับพี่มัด ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ โอ้คิกแม่เพสสูงเลยครับเบอร์โรเวอร์พี่ออสหนุนขึ้นมาตรงกลางครับเอาเกียรติไปรอบอลครับเสียบอลกลับมาจ่ายไม่ผ่านจังหวะแรก ยังได้พี่ออส จะยกไม่ผ่านแล้วไม่ออกด้วยครับ มาแล้วครับเกียรติ ให้แล้วจะทำยิงหรือเปล่าโอ้โหจี๊ดแม่เสียบอลครับ ด่ากลับมาได้ครับ เอฟ ซี Power เปิดอีกทีนึงเกียรติโอ้โหพักอกแล้วกระจกเข้ามาไม่ผ่านครับผู้สาวตูรับสบายครับ เอาพี่มัดช้าครับตูครับโอ้โหเจอกับทางด้านเบิร์ด ยังเป็นบอลของเอ้าโอ้โหตกเด้งๆเกียรติให้แล้วยิงไม่ผ่านอีกโอ้โห จังหวะนี้ทำไมไม่ยิงเองครับ ยังจะไปส่งอีกครับโอ้โหดูครับหน้าศูนย์หน้าครับตามธรรมชาติที่ต้องยิงแล้วก็ลูกแบบนี้ครับ เป็นเตะมุมเท่านั้นแล้วยกไปเสาสองหกกลับมาเอาแล้วลูกนี้ปัดทิ้งครับ ยังได้เป็นเตะมุมอีกทีครับ เอาแม่ตอนนี้บุกหนักแล้วครับสำหรับ เอฟ ซี Power เราจะเอาประตูขึ้นนำให้ได้ครับเกมผ่านมาสิบ ก่อน ครึ่งเวลาแรกนี่ผ่านมาเจ็ดนาทีเศษครับ ย้อนครับแล้วยิงลูกนี้จัดเตะทิ้งครับหล่น แล้วพี่มัดโอ้โหแม่ควบมาวิ่งนาตั้งมาลูกนี้ ไม่ทันครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับ เอฟ ซี Power เราเล่นสั้นเลยครับ ย้อนกลับมาพี่บี จัด จีดจะหนึ่งสองกับเพื่อนไม่ผ่านแล้วโดนสวนน่ากลัวครับให้มาไม่ผ่านมาดักสวย หล่น ให้ไม่ตรงครับ เปิดจัดสวยครับ จีดเกียรติทางซ้ายโอ้โหสนามมันแคบเกินครับลูกนี้ เกียรตินี่แม่เล่นศูนย์หน้าครับไอดอลแกนี่ชาลีชัปปุยครับ หน้าแกนี่คนละโซนกับชาลีชัปปุยเลยครับ อ่าเอาตูทางขวาพี่ออสตัดสินใจยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห กัปตันทีมของทางด้านวรจักรโรเวอร์ครับเมื่อสักครู่ กัปตันทีมของวรจักรโรเวอร์ที่เล่นเป็น มิดฟิลด์ครับ ส่วนทางด้านกัปตันทีมของ เอฟ ซี Power นี่เล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ เบิร์ด ลาไหลซ้ายมาเกียรติเอาแล้วเกียรติเปิดลูกนี้ เก็บได้ครับลูกยิงเอ้าสกัดทิ้ง เราต้องเตะทิ้งโอ้โหตอนนี้เป็น เอฟ ซี Power ครับที่ดาหน้าบุกเข้าใส่ชัดเจนครับเอาหาบอลไม่เจอพี่วัด เล่นสั้นครับ ไปเองครับทางซ้ายหลบมาหนึ่งแต่ว่าปั๊มบอลกันจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นบอลทุ่มของ เอฟ ซี Power ครับ ทีบีทุ่มเปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับล่า ล่าเปิดยกมาเกียรติ เกียรติทิ้งไปริมเส้นแล้วตกมาลูกนี้ไม่ผ่านครับ อาจะโดนสวนกลับครับเบอร์ตักโรเวอร์ ทำท่าจะหยุดแล้วไปต่อ ไม่ฟาวครับ พีท ให้เน่งนี่โอ้โหเกียรติ แม่ยิงลูกนี้นี่ข้างสนามมีคนเกลียดแกแน่ครับ โอ้โห บอลนี้ไม่ได้ตรงกรอบเลยครับ โอ้แล้วยิงลูกนี้ต้องเปลี่ยนลูกบอลหรือเปล่าครับ อ๋อไม่ต้องครับ มีมัดคอร์ดข้างสนามเตะมาให้แล้วขอบคุณมากครับ ถึงยาวไม่ผ่านครับมงสวยเกียรติเอาเกียรติกระดกปิดฝั่งครับ โอ้ยยกเท้าสูงครับมาอิสลาครับจังหวะนี้ โอ้โห เจอกับทางด้านลนครับ ลนน่าจะขอครับ ฉายานี่ลนลูนี่ครับ เดี๋ยวต้องดูครับใส่เบอร์เก้าด้วยครับ อยู่ที่บอลคนเดียวเลยครับลน ซ้ายปั่นมาไม่ผ่านเกียรติครับ จะตกมาลูกนี้ก็ฉลับออกข้างยังได้ลูกทุ่มครับ พี่วัด จังหวะเดียวครับลน โอ้โหนี่ นี่เปิดหรือยิงครับถ้าเปิดก็ไม่ตรงเพื่อนครับถ้ายิงก็หลุดเยอะเลยครับ เป็นสั้นเลยครับจัด จัดให้มาริมเส้นลูกนี้ไม่ผ่านเอาแล้วลงสวนกลับจังหวะนี้แก้แก้ตัวได้ครับจัดเตะทิ้งครับ โอ้แต่บอลไปฉลับครับโอ้โหดูครับเป็นบอลทุ่มของ เอฟ ซี Power ทิ้งยาวมาเก็บได้ครับซ้ายโอ้โหเหวี่ยงลูกนี้ไม่ตรงขอบครับจีด เอาผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมครับจังหวะเหมือนฉลับครับ โอ้โหเอาแล้วครับฟรีเอ่อ corner kick ทางด้านขวาครับ ของ เอฟ ซี Power ครับจะได้ลุ้นเข้ามาครับ corner kick จังหวะนี้ครับ เปิดโอ้โหแล้วไม่บีไม่ถึงครับ จังหวะนี้เป็นบอลทุ่มเล่นเร็วหรือเปล่าครับดูครับบอลจากโรเวอร์ ไอสั้นมาพี่ออส พี่มัดเบิ้ลตูมเดียวลูกนี้ผู้รักษาประตูออกมาบังแล้วก็รับสบายครับ วันนี้ผู้รักษาประตูของทางด้าน เอฟ ซี Power นี่ใช้เป็นผู้รักษาประตูมือสามเลยครับ โอ้โหเรียกว่ามีกันหลายมือแล้วเกินครับ คนธรรมดามีสองมือครับแต่นี่มือสามเลยครับ เป็นมือที่สามครับ อ่า เอาแล้วจับโอ้โหไม่ได้อีก เอาแล้วไปได้ครับบอลจากโรเวอร์มาเฉยเลยครับโอ้โหยังโดนพี่บีเตะทิ้งครับลูกนี้ผู้รักษาประตูต้องช่วยเคลียร์ออกไปเคลียร์ครับ ต้องระวังเลยครับใครไปใกล้ผู้รักษาประตูของ เอฟ ซี Power ไม่ได้ครับ เลิกกันไปหลายคู่แล้วครับมีมือที่สามครับ <laughs> มีสองเรียกว่ามีมือหนึ่งมือสองนี่มือสามเลยครับผู้รักษาประตูของ เอฟ ซี Power จะโดกไม่ผ่านครับจังหวะนี้หนุนอีกทีหนึ่ง เกียร์สั้นๆครับ เอาแล้วช้าครับเกียร์เกียร์โยกเราให้มาหลุดเดียวโอ้โหจีจับบอลไม่อยู่ครับ โอ้โหพี่มัดจังหวะนี้จับบอลลงไม่ได้เลยอีกครับ เบิร์ดทิ้งยาวมาไม่ผ่านลมครับ จัด กระดกตูมเดียวไม่ผ่าน ดึงหลอกสวยครับเอ้าแล้วยังไงก็ต้องไปทางตันเอ้าแล้วให้ไม่ดีครับ เกียรติโอ้ยจังหวะนี้ฟาวครับ โอ้แล้วผู้ตัดสินควักกระเป๋ามาในนั้นมีใบเหลืองด้วยครับ โอ้โหเอาครับ เจอผู้ตัดสินแจกใบเหลืองไปครับ จังหวะของนั่น วรจักรโรเวอร์ไปส่งบอลพลาดเองครับเมื่อสักครู่ ต้องตัดฟาวล์ครับโอ้โหแล้วลูกนี้ฟรีคิกระยะอันตรายครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้ยิงฟรีคิกครับแต่ว่าไม่ผ่านไหลครับแล้วพี่บี้ยิงโอ้โหนี่ยิงตามสไตล์กองหลังเลยครับ โกคิกครับ หล่น ยัดขึ้นหน้ามาดูครับตรงกลางไม่มีหรือเปล่าโดนสวนครับโอ้ยสองคนครับจี๊ด จี๊ดลุยเดี่ยวครับโอ้โหลูกนี้พี่ออสต้องเตะทิ้งครับ เกมนี้ไม่มีตัวเปลี่ยนเนี่ยถือว่าโอ้รันทดเหมือนกันครับตอนนั้นวรจักรโรเวอร์ปกตินี่ต้องมีตัวเปลี่ยนครับเล่นกันไม่ค่อยเต็มเกมอยู่แล้วครับแต่ละคน พี่มัด ให้ตรงกลางมาลนลนไหลซ้ายมาลูกนี้อา speed ขึ้นมา ช้ากว่าเบิร์ดครับโอ้โหเบิร์ดเราไม่ออกด้วยครับเกียรติ speed ขึ้นมาสวยครับถึงก่อนให้มา ไม่ถึงครับโอ้โหสองตัวอ่านดีครับลน ช้าครับโอ้โหดีใหญ่กว่าครับลูกนี้แล้วไปฟาวซะอีกครับลน พยายามจะไปแย่งบอลกลับมาครับ เอาลุยแล้วหัวจะทิ่มไปตรงนี้ โอ้หลุดมาสวยครับบอลจากโรเวอร์สามคนสี่คนโอ้โหเปิดช้าครับ เพื่อนนี่รออยู่ข้างหน้าตึมเลยครับ เล่นเร็วครับหนึ่งสองกลับมาพี่วัดเปิดจังหวะเดียวโอ้โหแรงอีกครับ โอ้โหชันแหลมครับลูกนี้ครับโอ้โหผู้ตัดสินชี้เป็นจุด ชี้ไปที่มุมธงครับ เป็นเตะมุมครับของบอลจากโรเวอร์ เปิดยัดเสาแรกไม่มีใครครับโอ้ยช้าครับช้าไปแล้วครับ โดนอีกแล้วครับไอ้รุ่นนี่แกเป็นขายของไม่ได้นะครับเล่นแบบนี้ครับแถมบ่อยเหลือเกินถ้าขายของนี่หมดตูดแน่นอนครับ เล่นเร็วครับ แย่ที่บอลครับตรงนี้ไม่ฟ้าครับ เป็นบอลทุ่มในด้านขวาครับเล่นเร็วครับเกียรติ เอาแล้วเจ็บครับเกียรติ เตะทิ้งออกให้ครับทางด้านบริษัทโรเวอร์โอ้โหไม่ไหวครับ เอาน้ำให้เพื่อนได้ข้างสนามครับ เอาน้ำเปล่าไปให้เพื่อนหน่อยครับเชิญเลยครับข้างสนามครับ น้ำเปล่าเอาไว้เพื่อนได้ครับอย่าเอาเบียร์เข้าไปนะครับ เอาเบียร์เข้าไปนี่เดี๋ยวจะลุกไม่ขึ้นครับ โอ้โหเกียรติจังหวะเหมือนไม่โดนสะกิดครับ โอ้โหเจ็บเลยครับ ก็ทุ่มคืนกลับมาให้ครับทางด้าน เอฟ ซี Power อาเกมกลับมาดำเนินกันต่อครับเหลือประมาณสามนาทีเศษครับ อ้าวกระโดดแล้วเล่นยากครับเราดูครับพีบี ล่า ชาร์จจีด จีดแตะไม่ผ่านครับ แล้วแย่ลูกนี้โอ้โหไม่ดีครับ พยายามจะเอาบอลขึ้นหน้าครับ แล้วเปลี่ยนตัวเอาล่าออกครับส่งหน้าพี่เอกลงครับ ให้สั้นครับเบิร์ดหนึ่งสองมา ทีลงต่ำแล้วครับดูครับให้ ทางด้านตัดครับดันสูงขึ้นมาแทนเอาแล้วหลุดมาพี่เอกยิงโอ้โหง่ายเกินครับจังหวะนี้ แล้วโดนสวนครับเอาแล้วพี่มัดยังไงครับเจอกับเบิร์ด เราไม่ฟาวครับ ไหลมายิงโอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับเอาจนได้ครับชักปุย โอ้โหหน้าแกนี่เพื่อนข้างสนามบอกผมมาว่าเหมือนคนขายปุ๋ยครับ เพื่อนบอกนะผมไม่ได้พูดครับ โอ้โหแต่ทำประตูขึ้นนำไปแล้วครับเออเอาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้จากทางด้านเกียรติครับเพื่อนหมายเลขเก้าครับโอ้เดา เรียกว่า ตัวยิงประจำทีมเลยครับเกียรติ เอาแล้วครับเบิกประตูแรกก่อนจะหมดครึ่งแรกครับโอ้โหนี่เป็นประตูสำคัญครับทำให้เกมในปลดล็อกแล้วครับตอนนี้สกอร์แรกมาเกมน่าจะเปิดมากขึ้นครับ แล้วจากโรเวอร์จะอยู่ไม่ได้เหมือนกันครับน่าจะไปอยู่เฉยๆนี่โอกาสเสร็จเหมือนกันแล้วทุ่มฟาวขายกครับโอ้โห จังหวะนี้ เหมือนไปเสียสมาธิดูตัว ข้างในสนามมากไปนิดหนึ่งครับ เป็นบอลทุ่มครับทางด้านซ้ายครับเอกทุ่มดักขึ้นมา เกียรติเกียรติให้มาให้เหมือนไม่ค่อยตั้งใจครับ ไหลมาทางขวาเบิร์ดจังหวะเดียวจับแล้วดูครับไปทำชิ่งกับหน้าตัวเองครับโอ้โหเกียรติ เอาโดนสวนครับพี่มัด ยังไงครับพี่มัดอ่าต้องวนครับยอดมองอยู่แล้วเปิดลึกมาลูกนี้เอ้าสกัดทีเดียวแล้วอ่าเข้าซองครับ ทิ้งยาวมาเป้าหมายอยู่ที่จี๊ดไม่ถึงครับโอ้โหแรงเกินครับจังหวะเปิด นาทีสุดท้ายแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรก เกมตอนนี้ไหลลื่นทีเดียวครับ เกียรติ ล็อกเราให้มาขวา ตั้งบอลอยู่ไหลจังหวะนี้โอ้ยิงโอ้ติดเซฟอีกมาพี่ออสครับจะไปดักได้ปั๊มพี่บอลชันแลบแล้วจังหวะนี้ได้เตะมุมครับ เป็น corner kick ของ เอฟ ซี Power ครับ แล้วคนที่ไม่ถอยนี่พี่มัน ยิงชันแลบตัวนี้อ่าแล้วได้เป็น corner kick อีกทีหนึ่ง ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ เป็นสั้นเหมือนเดิมครับ ตบกลับมาแล้วเปิดชันแลบลูกนี้ได้เป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ เอฟ ซี Power สองครั้งติดต่อเลยครับ เอาซองครับแล้วจะสวนกลับไหลมาพี่ออสดูครับมาเองครับพี่ออส ให้ทางขวาครับเลือกมาพี่มัด พี่มัดตัดเข้าในแล้วแหย่กลับไปตั้งกันใหม่ครับลนเปิดจังหวะเดียวโอ้โหเพื่อนจับบอลไม่อยู่ซะอีกครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับย้ำอีกครั้งครับหนึ่งนาทีตอนนี้ก็น่าจะเหลือไม่ถึงแล้วครับ ดี เจกให้ครับ มาริมเส้นครับเกียรติ เกียรติ ล็อกไม่ผ่านแล้วโดนสวนครับเอาพี่มัดทางขวาครับ ให้ตรงกลางมาสวยครับ ทะลุตรงกลางไม่ผ่านครับโอ้โหยากไปครับเจอสองสามคน แล้วโดนสวนกลับครับโอ้โหหลอกสวยครับไปแล้วครับจัด จัดโอ้โหลุยมาสวยครับจับแล้ว ไหลทีนึงแดงๆยิงโอ้ย ไปไหนครับ โอ้โหนี่นึกว่าจริงเรียกว่าลักบี้ครับเตะ ฟิวโกครับจังหวะนี้จอดจอเน่งๆครับโอ้โหเจ้าตัวนี่บังตรงแล้วครับ ตั้งขาแปรแต่ว่าโอ้โหหลุดเยอะเลยครับ ย้อนกลับมาแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห